เพื่อการทดสอบความเชื่อของพวกท่าน อันล้ำค่ายิ่งกว่าทองคำที่แม้ว่าจะเสื่อมสลายไปได้ ก็ยังถูกทดสอบด้วยไฟ จะนำไปสู่การสรรเสริญ ศักดิ์ศรี และเกียรติในเวลาที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาปรากฏ ถ้าทุกสิ่งมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการหรือปรารถนา เรายังคงจะรักพระเจ้า เรายังคงจะวางใจในพระองค์ แล้วเชื่อไหมว่าพระองค์จะทรงให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราตามพระวจนะของพระเจ้า เราแค่อยู่ในกระบวนการที่เราถูกทดสอบด้วยไฟเท่านั้นนะคะ เมื่อเรารักษาท่าทีที่ถูกต้องรักษาความเชื่อไว้ พี่น้องก็จะไปถึงจุดที่พี่น้องได้รับทุกสิ่งตามพระสัญญาของพระเจ้า แต่การทดสอบนั้นเกิดขึ้นเสมอในชีวิตของเรานะคะ บางครั้งมันเป็นช่วงเวลาเพื่อที่เราจะก้าวไปสู่สเต็ปใหม่นะคะ ขั้นที่สูงกว่าเดิมอีกขั้นหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยจะอยู่กับการทดสอบความเชื่อเสมอ แต่พี่น้องรู้ได้ว่าพี่น้องจะผ่านการทดสอบแล้วพระเจ้าจะอยู่กับเราเสมอไป ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ